ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกมลนะครับ จากบริษัทสยามสไตแลมก็เป็นบริษัทชั้นนำด้านลามิเนตของประเทศไทยอีกบริษัทหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณกมลแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ครับผมผมกมลสยามสไตล์แลมนะครับไฟเนตลามิเนตครับผม
ครับผม
วันนี้ผมมีความยินดีที่ได้มาคุยกับคุณหงนะครับผม
ครับขอบคุณมากเลย
ผู้สนับสนุนไฟเนตครับผม <laughs> งั้นวันนี้จะให้คุณหงได้มาแนะนำไฟเนตของเราให้กับทางเพื่อนๆได้เห็นนะครับผม
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวกันนะ คือผมก็เป็นคนที่นำไฟเนตเป็น dealer ไฟเนตใช่ไหมครับเอาไฟเนตเข้ามาขายที่ร้านเราด้วย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำก่อนเลย อันนี้คือไฟเนตในซีรีส์ของ Forever เนาะ
ครับ
ซึ่งโอ้โหนี่เล่มหนามากเป็นเล่มที่
อืม ครับ
หนาที่สุดในประเทศอีกแล้ว
ใช่
หนาหนามากแล้วก็หนักหนักมากๆด้วย แต่โอเค
<laughs>
ในความหนามันต้องมีอะไรเด็ดแน่ๆ เรามาดูกันก่อนดีกว่า มาตั้งแต่หน้าแรกครับ อันนี้เป็น
ใบ certificate ของบริษัทนะครับผม
ครับผมครับ ซึ่งใบ certificate มันก็การันตีเรื่องของคุณภาพใช่ไหม
คุณภาพใช
แล้วก็เรื่องของการโรงงานของการผลิต
่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ทั้งหมดเลย
ครับ
อันนี้มี GREENGUARD ด้วย
มีครับมีครับผม
คือ GREENGUARD มันก็ช่วยเรื่องของ
ลดโลกร้อน
ล ดร้อน
รักโลกนะครับผม
ใช่เป็นลามิเนตรักโลกอีกแบรนด์หนึ่งเลย
ใช่
<laughs> อันนี้ขออนุญาตถามคุณว่าในเล่มนี้มีคร่าวๆประมาณกี่
<laughs> โอ้ประมาณพันกว่า texture เลยนะครับพันกว่ารหัสใช่
พันกว่ารหัสโหเยอะมากเยอะที่สุดเท่าที่เราเคย
เยอะมากเยอะ
รีวิวมาเลย
ใช่ใช่ใช่เยอะมากครับผม
ใช่ไหมครับ อันนี้ หน้าแรกเลยผมสัมผัสได้ครับมันเป็นเรื่องของคุณภาพ
อือหือ
จริงๆนะคือเราสัมผัสได้มันมีทั้ง texture ที่
มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนลักษณะเป็นไม้จริงอะครับผม
ใช่ไหมคุณกมล เป็นไม้จริงๆเลย อันนี้เป็น
โอ้อันนี้เป็นลายลายที่เป็นลาย
ลายเฉียง
เฉียง
ใช่ดีไซเนอร์แบบเราชอบเล่นลายเฉียงลายก้างปลา
<laughs> ลาย
รู้สึกจะเป็นแบรนด์เดียวในประเทศที่มีลายไม้แบบเฉียงๆใช่ไหมคุณกมลอันนี้แบบไม่ต้องไปเรียงเฉียงเลย
ใช่ใช่ครับ โอ้ไม่ต้องเลยครับติดเต็มแผ่น
ติดเต็มแผ่นก็คือแบบเฉียงแบบนี้ไปเลยอ่ะให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้คือผมชอบมากๆครับ
<laughs>
แล้วก็ลายอันนี้โอ้โหคุณภาพกระดาษดีมากเลย อันนี้กระดาษนี้เรานำเข้าจาก
มาจากอิตาลีเลยครับกระดาษตัวนี้
กระดาษนำเข้าจากอิตาลีแล้วเราก็มาเป็น
ครับผม
press เป็นแผ่นลามิเนตที่
ที่อินเดียครับผม
อินเดียใช่ไหมครับซึ่งยอมรับว่าลายดีไซน์จากอิตาลีนี่มันแบบสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อิตาลีเป็นเมืองศิลปะอยู่แล้วอะ
ความ ใช่ความสวยความงามต้องยกให้เลยครับผม
โอ้โหอันนี้ยอมรับเลยว่าอิตาลีดีมากเลย แล้วก็ลองเนี่ยคือ texture รู้สึก
โอ้
แค่นิ้วผมขูดเข้าไปคือแบบเสียงดังมากคือแบบ <laughs> เนื้อของ
<laughs>
texture มันลึกถึง
สร้างความเป็นมิติให้กับความเนื้อครับ
มิติให้กับใช่ใช่คือแบบโอ้โหนึกถึงเนื้อกระดาษคราฟข้างในเลยอ่ะคือแบบ
ครับ อืม
ไม่แทบไม่เคยเห็นที่ไหนแบบลึกขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไปเรื่อยๆซึ่งแบบโอ้โหเยอะ
เยอะครับเยอะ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 เราต้องยอมเยอะ
เยอะจริงๆนะคุณมนคือถ้าไม่ซีเรียสก็ ถ้าไม่ซีเรียสรู้สึกว่าเล่มเดียว
<laughs> เล่มเดียวจบงาน
ไปหาลูกค้าเล่มเดียวจบงาน
จบงานเลยนะครับเล่มเดียว
ซึ่งในเล่มนี้ก็คือครบทุก
ครบหมดเลยครับทั้งลายไม้ลายผ้าลายหนังลายหิน
หมดเลยใช่ไหมทั้ง ผ้าลายหิน ตัว metal ใช่ไหม
มีครบ ครับผม
ครับผมครับโอ้โหนี่คือแบบ texture ยอมรับจริงๆนะว่ามัน สวยมากจริงๆในบรรดาลามิเนตที่ผมเคยรีวิวมาเลยอ่ะ แล้วก็ลายเยอะมากครับ อันนี้อีกอันหนึ่งคุณกมลพอดีเรา
อ่าฮะอันนี้เป็นลายผ้าอะไรครับผม
ใช่ ซึ่งเป็นลายที่ก็ขาย
ดีมาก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 
ดีมากดีมาก แล้วก็คือแบบ texture เป็นให้ความ feeling ที่เป็นผ้าจริง
ใช่ครับลูกค้าให้การยอมรับมากเลยครับตัวนี้
ๆเลย ใช่ไหมคุณกมล
ครับผม
คือ texture ที่เป็นผ้าจริงๆแล้วก็อีกอันหนึ่งคุณกมลอันนี้เป็นตัวที่เราน่าจะนำเสนอเข้าหน่อย
เนี่ย โอเค ตัวนี้เป็นลายหินนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีความหนา 0.8 ตอนนี้ตัว G Pro ของเราเนี่ยมีความหนา 0.9
0.9
ซึ่งจะนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย และลูกค้าให้การตอบรับเนี่ยสูงมาก ซึ่งคุณภาพที่มาจาก 0.9 เนี่ยทำให้เกิดปัญหาเรื่องการแตกหักเรื่องการที่เป็นคลื่นของลายหินทั่วๆไปเนี่ย
น้อยลงด้วย
น้อยลง
ใช่
ซึ่งอาจจะหายไปเลยและเกิดความสวยงามมากขึ้น
ใช่ครับ
จะเกิดจุดเด่นของทางบริษัทเนี่ยมีทั้งลายG Pro ที่เป็นลายเงา เป็นลายด้าน ที่เกิด texture ที่เกิดความสวยงามเนี่ย
อืม
มันจะกลับเข้ามาให้กับทางลูกค้าเนี่ย ดูประทับใจและก็ดีขึ้นมากเลยครับผม
ใช่ครับ คือด้วยความที่ว่าเราทำโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์นะไอตัวลายไม่ใช่ตัวลายตัวที่เป็นผิวเงาใช่ป่ะคุณกมลเวลาเราปิดลงบนไม้
ครับ ครับ
ถ้าทากาวไม่ดีหรือพ่นกาวไม่ดีเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่ามันเป็นคลื่นแต่พอตัว
ครับ
G Pro ใช่ป่ะคุณกมลความหนามันเยอะขึ้น
ครับ
ปัญหาเรื่องคลื่นหรือความอาจจะหายไปซึ่ง
จะหายไปจะหายไปจะหายไป
อันนี้ก็เป็น
<laughs> เป็นแนวทาง
แนวทางแล้วก็เป็นข้อดีเลยใช่ไหมคุณกมล
<laughs> ครับผม ครับ
อันนี้ข้างในมีตัว mirror ตัวกระจก
ครับ
พร้อมหมดเลย
ใช่ มีครบทั้งเล่มนี้เลยนะครับผม
อย่างที่บอก Forever แปลว่าตลอดกาล คือคุณมีเล่มเดียวคุณใช้มันไปตลอดกาล
<laughs> ใช่
<laughs> ยอมรับเลยครับ โอ้โหนี้เป็นแบรนด์ที่ดีมาก
<laughs> อ่ะ
อันนี้ตัวยูนิคอร์นะคุณกมล
ครับผม
ยูนิคอร์คือตัวที่เนื้อสีมันเป็นสีเดียวกับเป็นกับลามิเนตไปเลย
เป็นสีเดียวกัน ใช่ครับผม
ซึ่งทำให้การเก็บงานมันทำ
ง่ายขึ้นเยอะมาก
ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลย ใช่ไหมครับแล้วก็โอเคอ๋อยูนิคอร์นี่คุณกมลมีสีอื่นๆด้วยใช่ไหมนอกจาก
ครับ ใช่ครับผม
สีขาว อันนี้ตัว metal
Metal
ใช่ครับเป็นตัว hairline
ครับ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวผมยืนให้ดูเลยก็ได้ คือตัว hairline ของทาง Finex ครับ มันมี texture แบบเนี้ย ซึ่งมันมีแค่ไม่กี่แบรนด์ที่ทำอีกแหละ
ใช่ครับผม
คือผมรู้สึกว่าเฮ้ย Finex เป็นแบรนด์ที่เป็นผู้นำด้านลามิเนตจริงๆนะ ใช่ไหมที่เรารู้สึกว่ามีเทคโนโลยีมีการทำลายแบบนี้
ครับ
ขึ้นมาในผิวโลหะด้วย
ครับสามารถมีลูกเล่นให้กับทาง
ใช่ ทางดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ครับผม
เป็นตัวลูกเล่นนอกจากตัว hairline ธรรมดา
ครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว glitter โหเยอะเยอะจริงๆเยอะมากเลยอันนี้
เยอะครับเยอะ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 
texture รุนแรงมากครับ ลายนี้ ผมเปิดหมดไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> อันนี้ครับเป็นลาย
<laughs> ลายหนัง
หนัง เหมือนกับหนังงูจริงๆเลยคุณกมลคือแบบเป็นใช่ทั้ง texture ทั้งสี <laughs> ให้ดูอีกใกล้ๆกัน
อ่าครับ
อันนี้คือเป็นลายที่ผมตัวผมเองครับสั่งบ่อย
<laughs>
บ่อยมากแล้วผมก็ชอบใช้มากเพราะถ้าดีไซเนอร์ที่ชอบมีความแบบเท่นิดนึงนะ
อ่าครับ
คือถ้าลายหนังของ
แบบ
f i n e t Forever นี่แบบ
ครับ แบบคาร์บอยคาร์บอยหน่อย
โดนใจแน่นอนลายนี้ใช่ไหมคุณกมลแน่นอนครับ
<laughs> ครับผม
อันนี้โอ้โหคุณกมลเล่มนี้มันเหมาะกับดีไซเนอร์หรือเหมาะกับบริษัทที่แบบต้องการสินค้าคุณภาพนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือผมว่ามันควรจะมีในบริษัทคุณครับคุณควรจะเอาไว้ใช้อันเนี้
อืม
ยยอมรับว่ามันทำให้คุณแบบได้ของดีคุณภาพแน่นอน อันนี้คุณกมลเป็น digital printing
ใช่ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ Digital Printing เนี่ยสามารถลูกค้าก็เลือกลายได้เอง
อ่า
หรือลายที่บริษัทจะนำเสนอเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งลายพวกนี้เนี่ยก็คือทางบริษัทจะ
สั่งทำเป็น
สั่งทำ
custom ให้คุณเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใช่ซึ่งมันก็เพิ่มลูกเล่นเพิ่มทางเลือกให้กับดีไซเนอร์ใช่ไหมเพิ่ม
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้เป็นตัวสีพื้นที่หนา
1.2 มิล
1.2 มิลคือก็หนากว่าความหนาปกติ
ใช่ครับผม
ทั่วๆไปก็อย่างที่บอกความหนาปกติคือคุณภาพมันดีกว่า
มันดีขึ้นมันดีขึ้นมันดีขึ้น
มันดีขึ้นมันดีขึ้นซึ่งถ้าลูกค้า cost ถึงก็ตัวนี้เลย
โอ้โหสบายเลยครับผมแน่นอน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 
แน่นอนแน่นอน โอ้โหอันนี้ ส่วนหน้านี้ครับจะเป็นหน้าที่รีวิวเกี่ยวกับพวกของ texture ใช่ซึ่งอย่างที่เห็นครับ
Texture
texture ตรงเนี้ย คือของ Finite มี texture ให้เลือกเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากในเล่มนี้ถือว่าเยอะมาก
เยอะมากจริงๆเยอะมากจริงๆ อันนี้เรากำลังจะเข้ามาขายนะคุณกมลใช่ใช่อันนี้รู้สึกว่าเราติดไปที่เซเว่น
ใช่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  เป็นคอมใช่เป็น
ใช่ไหม
compact laminate ความหนา3มิล
ใช่แล้วก็เรียงเป็นลาย brick block แบบนี้เลย
ใช่ใช่
ซึ่งการต่องานจบงานเนี่ยง่ายมาก
ง่ายมาก
แล้วคุณ
จะลดต้นทุนลดทั้งเวลาลดหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทางลูกค้าเยอะมาก
ใช่ไหม ใช่ใช่ และที่สำคัญมันไม่เป็นเชื้อรา
ถูกต้องครับผม
มันไม่เป็นคราบดำแค่เช็ดอย่างเดียว
ถูกต้อง anti-bacteria เลยครับผม
ทุกรหัสอย่างที่การันตีตั้งแต่แรก
ทุกรหัสการันตีแน่นอนครับผม
อันนี้ก็โอ้หมดแล้วเล่มหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่า เนี่ยครับคุณถือไปหนึ่งเล่ม
ใช่ครับ
มันจบในเล่มเดียวคือ Forever มันตลอดกาลจริงๆนะ
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคครับยังไงเดี๋ยวฝาก
ครับ
Finet ไว้แล้วกันอันนี้เดี๋ยวผมนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันเนาะคือ Finet ครับเป็นแบรนด์ที่คนรถส่งของให้ผมค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็ดีมากเลยนะไม่มีปัญหาเรื่องการแตกหัก
อือฮึ
คือถ้าที่ผมเคยสั่งมานะคุณกมลเขายกหูหาผมแล้ว8โมงคุณหงเดี๋ยววันนี้มีของออเดอร์คุณหงไปส่งนะแล้วก็ก่อนถึงโรงงานผม15นาทีแล้วเขาโทรรายงานเฮ้ยซึ่งผมมองว่าเนี่ยก็เป็นผู้นำอีกอันหนึ่งด้านการขนส่งด้านโลจิสติกซึ่งบริษัทอื่นๆยังไม่มีที่ไหนเขาแบบ
ครับ ครับ
บริการผมขนาดเนี้ย
ครับ
อันนี้ประทับใจมากอันนี้จะประทับใจจริงๆได้ครับอันนี้เดี๋ยวฝากไว้ครับใครยังไม่มีก็รบกวนคอมเมนต์หรือโทรบอกเลยก็ได้อันนี้รบกวนว่าถ้าบริษัทดังๆแบรนด์ชั้นนำคุณอยากจะขายงานดีๆอ่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณหงมากๆครับ อืม นะฮะ
เฮ้ยต้องอันนี้เว้ยอันนี้เท่านั้นเลย
ครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจบรีวิวเท่านี้ดีกว่าคุณกมล
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
ได้ครับ ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ